วันนี้เราอยู่กันในฝั่งของประชาชื่นกันค่ะคุณผู้ชม พาคุณผู้ชมนะคะมาชมโครงการที่นี่เลยค่ะ กับคอนโดลุมพินีวิลล์ประชาชื่นพงเพชรสองนั่นเองค่ะ โครงการแห่งนี้นะคะตั้งอยู่บนถนนประชาชื่นค่ะ อยู่ระหว่างซอยประชาชื่น สี่สิบสอง และ สี่สิบสาม ค่ะ อยู่ใกล้กับทางด่วนศรีรัชและยังอยู่ใกล้กับทางยกระดับอุตราภิมุขอีกด้วยค่ะสำหรับโครงการแห่งนี้นะคะ ยังอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่นค่ะ ส่วนด้านในคอนโดมิเนียมแห่งนี้นะคะ มีพื้นที่ส่วนกลางให้เยอะเลย มีทั้งสระว่ายน้ำฟิตเนสค่ะ แล้วก็มีห้อง entertainment สำหรับเด็กๆด้วย มีห้องอ่านหนังสืออีกด้วยค่ะ ห้องที่โบจะพาคุณผู้ชมไปชมกันจะอยู่ที่อาคาร เอ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านบนกันดีกว่าค่ะ เอาละค่ะ ขึ้นมาที่ชั้น ยี่สิบห้า ของอาคาร เอ นะคะ ห้องนี้จะอยู่ห้องเลขที่ ห้าแปดเจ็ด ค่ะ จะมีขนาดพื้นที่อยู่ที่ สามสิบจุดสองหก ตารางเมตรด้วยกัน ขนาด หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ มีมุมครัว แล้วก็มีพื้นที่ส่วนกลาง ไว้ทำเป็นมุมนั่งเล่นด้วยค่ะคุณผู้ชม เปิดประตูเข้ามานะคะ เราจะเจอกับเฟอร์นิเจอร์ในห้องเนี่ย มีแบบของเดิมนะคะ ให้แบบจัดเต็มเลยค่ะ ก็จะเจอนะคะในส่วนของโต๊ะกินข้าว ลึกเข้าไปค่ะ ก็จะเป็นมุมนั่งเล่นนะคะ เอาไว้รับแขกได้ ที่ติดกันนะคะ ก็จะเป็นระเบียงห้องค่ะ มองลงไปวิวสวยมากเลย เพราะว่าห้องเราอยู่ชั้น ยี่สิบห้า เลย ส่วนฝั่งซ้ายมือที่เรายืนอยู่ตรงนี้ค่ะ จะเป็นเคาน์เตอร์ครัว เป็นมุมครัวนะคะ เราก็จะมีเคาน์เตอร์ครัวไว้ให้บางส่วนแล้ว สามารถซื้อเฟอร์นิเจอร์อย่างอื่นมาวางได้ หรือว่าจะซื้อพวกเครื่องใช้ไฟฟ้ามาวางก็ได้เหมือนกันค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะพาไปชมในส่วนของห้องนอนด้านซ้ายมือกันดีกว่าค่ะ เข้ามาชมในส่วนของห้องนอนกันค่ะ ห้องนอนที่นี่นะคะ พื้นที่กว้างวางเตียงขนาด หก ฟุตได้ เรามีเตียงนะคะ มีที่นอนค่ะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าไซส์ขนาดใหญ่ สูงถึงเพดานห้องเลย สามารถเก็บของได้เยอะเลยค่ะ ห้องนอนนี้พื้นที่ถือว่าค่อนข้างกว้างเลยนะคะ แล้วก็วิวดีมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญในห้องนี้ยังมีอีกหนึ่งห้องน้ำด้วยกันค่ะ ห้องน้ำนะคะ ก็จะอยู่บริเวณด้านนอกนะคะ ที่ติดกับครัวค่ะ คุณผู้ชม มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันอีกด้วยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการคอนโดมิเนียม ลุมพินีวิลล์ประชาชื่น พงเพชร สอง โดยเริ่มต้นจากเมเจอร์รัชโยธินขับมุ่งหน้าตรงไปยังถนนรัชดาภิเษกประมาณ สามจุดสาม กิโลเมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนประชาชื่น ขับตรงต่อไปอีก หนึ่งจุดแปด กิโลเมตร โครงการจะอยู่ด้านซ้ายมือครับ
สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจค่ะ อยากจะเป็นเจ้าของคอนโดมิเนียมที่วันนี้โบพามาชมกันนะคะ จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้ค่ะ พิมพ์แชทมาหาพวกเราหรือว่าที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยค่ะ และก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยค่ะ ทาง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ค่ะ และอย่าลืมดาวน์โหลดบ้านๆแอปพลิเคชัน แอปพลิเคชันที่เรารวบรวมทรัพย์ให้คุณผู้ชมได้เลือกง่ายๆค่ะ ภายในแอปพลิเคชัน เรามีทรัพย์ให้คุณผู้ชมได้เลือกมากกว่า สองพัน รายการค่ะ และยังสามารถนัดหมายเวลาเพื่อเข้าไปชมสถานที่จริงได้อีกด้วยค่ะ ส่วนวันนี้หมดเวลาของโบแล้วนะคะ ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ